คันนี้แรงที่สุดในบูธครับสำหรับ New CBR 1000 Double RR Firebase SP คันนี้นะครับโมเดลใหม่ 2025 นะครับผมเคยทดสอบคันนี้มาแล้ว แต่ผมจะพูดให้ทุกคนรู้ว่าคันนี้เคลมแรงม้ามาจากโรงงาน 214 ตัวนะครับสามารถทำความเร็วเนี่ยหน้าเรือนไมล์เนี่ย 299 เนี่ยผมเลยว่าเต็ม limit ได้เลย คันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบเรียงนะครับ 1,000 ซีซี 214 แรงม้านะครับ แรงบิดแบบนี้แรงม้าแบบนี้ขี่ได้แบบไม่ต้องพูดถึงเรื่องความแรงดีกว่านะครับมาต่อเรื่องช่วงล่างเลย ช่วงล่างเป็นโช้คหน้านะครับเป็น Öhlins ไฟฟ้านะครับโช้คหลังเป็น Öhlins TTX นะครับรวมไปถึงระบบเบรกนะเต็มระบบเลยเป็น Brembo แต่ด้านหน้าเนี่ยจะมีความแตกต่างจากโมเดล 2024 คือเป็นตัว Stylema R นะครับเบากว่าเนียนกว่าเสถียรกว่า lean โค้งได้ดีกว่านะครับจานเบรก floating ทุกอย่างที่ให้มาเนี่ยครบครันเลยจะช่วงล่างกันสะบัดล้อรวมไปถึงตัวยางด้วยนะครับที่ติดยางสายฟ้ามาให้จากโรงงานที่สำคัญเลยนะครับ ราคา 1,134,000 บาท ทุกคนสามารถมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยได้จากพี่ๆเซลล์ในบูธ Motor Expo ได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่ามีข้อเสนอที่ดี รวมไปถึงกิจกรรมปีหน้าผมเลยมันๆเลยสำหรับ Honda Track Day ครับ